ริมโขง สวยใสยามเช้าครับทุกคน นี่ครับ หน้าฝนเนาะน้ำก็เริ่มขึ้นแล้ว น้ำเริ่มแดงแล้วนะครับ จุดนี้ครับ มันขาดเนาะมันยังไงอ่ะเขาไม่ทำสะพานเชื่อมนะครับทุกคนน่าเสียดายเลยนะครับ เนี่ยครับเส้นทางวิ่งข้างหน้าเนาะมันไปไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องอ้อมไปทางถนนนะทุกคนนี่ครับ โอ้เสียดายเลยนะครับ จุดเชื่อมระหว่าง หัวเวียงกับห้วยกอกนะครับ ทุกคนนี่ครับวิ่งมาจากทางนี้เนาะ น่าเสียดายเลย ทำไมไม่ทำสะพานเชื่อมมีคำถามครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายหลาย ๆ คนนะครับ ก็น่าจะเป็นคำถามนะครับ ค้างคาใจอยู่ว่าทำไมไม่ทำสะพานนะครับ ข้างหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจข้างหน้าเนาะระหว่างห้วยเมงกับห้วยกอก <coughs> จุดนั้นก็น่าจะไม่ทำสะพานหรือเปล่านะครับ <coughs> น่าเสียดายเลยทุกคน ครับ ยามเช้าสดใสครับ